สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมกันบ้างครับครับ จังหวัดนครปฐมนะครับพอดีไปได้เหรียญจิ๊กโก๋ใหญ่ครับปี สองพันห้าร้อยหก นะครับของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับบล็อกหลวงพ่อแช่มมามาเหรียญหนึ่งครับเพื่อนๆนะครับก็เลยเอามาลองไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันครับเพื่อนๆนี่นะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปของหลวงพ่อเงินนะครับ ข้อความด้านล่างเขียนว่าโคกยายหอมนะครับเป็นชื่อเดิมของวัดนะครับนี่นะครับส่วนด้านหลังก็เป็นรูป เป็นรายละเอียดนะครับก็มีเป็นพัดยศตำแหน่งนะฮะ ชั้นพระราชนะครับนะครับเรามีข้อความว่าพระราชธรรมาภรณ์นะครับ วัดดอนยายหอมนะครับนี่ครับแล้วก็ ด้านซ้ายครับมีอักขระขอมเขียนว่าพุทธนะครับด้านขวาก็โทนะครับด้านล่างก็เขียนว่ายะนะครับนี่ฮะตรงกลางก็มีอักขระยันต์ณทรหดนะครับเพื่อนๆนะฮะข้างบนมีตัวอุนะครับลงม้วนลงมานั่นเองครับเพื่อนๆนี่ครับ ด้านล่างก็มีข้อความว่าหลวงพ่อเงินนะครับชื่อหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินท่านเอ่อเอ่อเป็นพระที่ท่านเคร่งมากนะครับเอ่อเงินทองนะครับท่านไม่แตะเลยนะครับเอ่อเลยคำว่าหลวงพ่อเงินเนี่ย เขาเอ่อช่างก็เลยเขียนว่าเป็นหลวงพ่อเงินครับนะครับ นะครับเออซึ่งหลวงพ่อเงินเอ่อชอบใจคำนี้มากๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับส่วนด้านซ้ายด้านล่างซ้ายเขาเขียนว่านครปฐมนะครับแล้วก็ระบุปีพศเป็นสองพันห้าร้อยหกนะครับนี่นะครับเพื่อนๆนี่ครับท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้ก็เอามาเปรียบเทียบกับผมได้นะครับนี่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นเหรียญที่มีทำเป็นเหรียญปั๊มนะครับเอ่อว่ากันว่าให้ชายช่างของ กองกระสาบดำเนินการจัดสร้างให้นะครับนะครับรายละเอียดต่างๆจึงเป็นแบบบล็อกเหรียญแบบ ปั๊มรถนะครับเพื่อนๆนะครับรายละเอียดแบบปั๊มรถใช้เครื่องดำเนินการขึ้นรูปโดยเครื่องเครื่องจักรนั่นเองนะครับตัวหนังสืออะไรต่างๆก็จะเป็นแบบเรียบนะครับคมชัดเป็นแท่งสวยงามครับเพื่อนๆนี่นะครับ เหรียญเรียบนะเหรียญเรียบไม่มีบวมเลยนะครับเรียบตึงเรียบนะครับแน่นตึงเรียบครับนี่นะครับ มีบล็อกแม่พิมพ์ด้านหน้าแล้วก็บล็อกแม่พิมพ์ด้านหลังนะครับแล้วก็มีตัวตัดนะฮะตัวตัดข้างนะครับการตัดอ ของช่างกองกระสาบก็ใช้ตัวตัดที่ค่อนข้างเนื้อตัวตัดค่อนข้างตัวเนื้อละเอียดนะครับแล้วก็ ตัวเหยียบเหรียญค่อนข้างสนิทนะครับกับตัวตัดเหรียญนะครับเลยรอยปิ้นอะไรต่างๆจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับก็มีร่องรอยเห็นนะครับร่องรอยการปิ้นให้เห็นนะครับสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับนี่นะครับ ก็มีร่องรอยการปิ้นให้เห็นนะครับ นะครับตัวเหยียบเหรียญก็ไปอยู่ตรงขอบด้านหลังนะฮะที่ยกขอบขึ้นมานั่นเองครับทำให้ดูเรียบร้อยครับงานออกมาค่อนข้างเรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับเหรียญรุ่นนี้ออกมานะครับบล็อกถ้าเป็นบล็อกแรกออกมานี่หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับ ครับเลยมีการทำเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นบล็อกเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าบล็อกเอ่อมูลนิธินะครับกับกับบล็อกหลวงพ่อแช่มนะครับนะครับโดยที่เหรียญบล็อกแรกนะครับปี สองพันห้าร้อยหก ก็จัดสร้างแจกจำหน่ายแจก ในปี สองพันห้าร้อยหก นะครับส่วนบล็อกมูลนิธิ เอ่อเห็นว่าจะ เอามา เปิดให้บูชาในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครับส่วนบล็อกหลวงพ่อแช่มเหรียญนี้ก็ เอามา จัดจำหน่ายนะครับให้บูชาในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับเพื่อนๆนี่นะครับ แต่โดยตัวหนังสือก็ยังเขียนว่า สองพันห้าร้อยหก เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็อยู่จัดอยู่ในทำเนียบเหรียญจิ๊กโก๋นะครับปี สองพันห้าร้อยหก ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเล่าประวัติของวัดดอนยายหอมนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับตามประวัตินะครับวัดดอนยายหอมนะครับ เป็นวัดที่ มี มีตั้งอยู่ที่หมู่ที่สามนะครับตำบลดอนยายหอมนะครับอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมครับก็ประชาชนทั่วไปก็สามารถเข้ามาทำบุญและก็สักการะรูปปั้นคุณยายหอมนะครับและก็ส่วนมากก็เข้ามาบูชาหลวงพ่อเงินกันด้วยครับนี่นะครับ ตามประวัติแล้วครับ อดีตเรียกว่าวัดโคกยายหอมนะครับปัจจุบันวัดโคกยายหอมนี่เป็นโบราณสถานร้างเรียกว่าเนินพระนะครับเป็นวัดที่สร้างขึ้นมากว่า หนึ่งพัน ปีแล้วครับครับ โดยการสันนิษฐานว่าเป็นยายหอมนะครับซึ่งเป็นผู้เลี้ยง ชุบเลี้ยง พญาพานนะครับเป็นผู้ชุบเลี้ยงพญาพานซึ่งเกี่ยวพันกับการสร้างองค์พระปฐมเจดีย์ในยุคสมัยทวารวดีนั่นเองครับ เป็นที่ตั้งของบ้านเรือนของยายหอมนะครับนี่นะครับณบริเวณนี้นะครับก็ต่อมาก็มีวัดโคกยายหอมขึ้นมานะแล้วก็มีอีกแห่งหนึ่งครับอยู่ที่หมู่สองครับตำบลดอนยายหอมก็ชื่อว่าวัดโคกยายหอมเหมือนกันนะครับราวปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด นะครับหลวงพ่อทรัพย์นะเจ้าอาวาสวัดนิ้วลายอำเภอนครชัยศรีเห็นว่าวัดดอนยายหอมซึ่งทรุดโทรมมากครับไม่สามารถบูรณะปฏิสังขรณ์ให้ดีขึ้นได้จึงได้เลือกที่ตั้งวัดใหม่ขึ้นมาทางเหนือนะครับอยู่ระหว่างวัด วัดล้างเนินพระนะครับเป็นกับวัดโคกยายหอมอีกวัดหนึ่งนะที่มีชื่อเหมือนกันนะครับ เป็นที่นาของนายคงกับนายฉิมนะครับตระกูลอินทนจุ้ยนะครับ ได้ถวายที่ดินผืนนี้ให้เป็นที่สร้างวัดใหม่ครับเนื้อที่แปดไร่ ในปี สองพันสี่ร้อย นะครับพระวินัยธรฮวบครับพรหมสอนเป็นเจ้าวาดองค์แรกครับเมื่ออายุได้ยี่สิบห้าปีบวชได้ห้าพรรษาครับซึ่งท่านมาจากวัดทองอำเภอบางกอกน้อยกรุงเทพนั่นเองครับนี่นะครับตามประวัตินะครับ ที่สันนิษฐานว่าวัด เนินพระนะครับวัดดอนยายหอมเดิมเนี่ย น่าจะมีอายุการสร้างเป็นพันปีก็เพราะว่ามีการพบนะครับ ขุดพบนะครับศิลาเหลี่ยมเขียวสองต้นนะสูงประมาณสี่เมตรนะครับมีลายจำหลักที่ปลายเสาคล้ายกับเสาประตูศาลจี เจดีย์ของพระเจ้าอโศกมหาราชกับกวางหมอบทำด้วยศิลาหนึ่งตัวพบพระพุทธรูปศิลาสมัยทวารวดีหนึ่งองค์ครับ พระเสมาธรรมจักรทำด้วยหินแต่หักพังอีกอันหนึ่งนะครับ ครับเสาศิลามีมีง่ามสำหรับวางพระเสมาธรรมจักรแบบเดียวกับที่พบบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ครับ นะครับนี่ครับก็เป็นหลวงพ่อเงินนะท่านได้ได้ขุดพบนะครับณบริเวณนี้นั่นเองครับก็เลยสันนิษฐานว่า เอ่อน่าจะเอ่อเนินพระนะครับเป็นวัดดอนยายหอมเดิมเนี่ยน่าจะมีอายุการจัดสร้างกว่าพันปีแล้วครับนี่นะครับ ครับส่วนหลวงพ่อเงินจันทสุวรรณโนนะครับนะครับ ตามประวัติอ่านี่ท่านก็เป็นชาวดอนยายหอมเดิมเลยนะครับเกิดที่นี่นะครับเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม นะครับในครอบครัวเกษตรกรรมนะครับ ที่มีฐานะหนึ่งครอบครัวนะครับ โยมบิดาชื่อพรหมด้วงพลูด้วงพลูนะครับมารดาชื่อกรองด้วงพลูครับท่านเป็นบุตรคนที่สี่ในพี่น้องทั้งหมด แปดคนนะครับ นะครับก็ แล้วก็หลังจากครบอายุครบอุปสมบทก็ท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันสามร้อย เออ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ครับนะครับแล้วก็ท่านก็บวชจนตลอดชีวิตของท่านเลยนะครับ บวชณพัทธสีมาวัดดอนยายหอมมีพระประหลัดป่วยเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอมในขณะนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ครับก็ได้ฉายาว่าจันทสุวรรณโนครับ หลังจากได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วท่านก็ได้เข้ารับการศึกษาพระธรรมวินัยนะฮะและปฏิบัติธรรมนะครับ ท่านสามารถท่องบทคาถาอาคมต่างๆนะครับและเริ่มวิปัสสนากรรมฐานครับ ครับสามารถสวดปาฏิโมกข์ได้ตั้งแต่พรรษาแรกครับนะครับ ออ พอศึกษาจนสำเร็จท่านก็เริ่มออกธุดงค์ครับท่านเดินทางไปทางภาคเหนือนะออกธุดงค์ ต้องเผชิญกับอันตรายสัตว์ป่าสัตว์ร้ายต่างๆนานามากมายครับแต่ก็สามารถอยู่รอดปลอดภัยกลับมาได้ครับ ครับ ครับจนในปี สองพัน สี่ร้อยห้าสิบเก้า นะครับท่านเจ้าคุณพุทธลักขิตนะครับก็ได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นรองเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอมนะครับเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับ พระประหลัดทวยอดีตเจ้าวาดก็ถึงแก่มรณภาพลงครับครับใน ท่านจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอม ในเวลาต่อมานั่นเองครับในปี สองสี่หกหก นะครับแล้วก็จนกระทั่งเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่ ครับก็ท่านได้รับพระราชทานธรรมศักดิ์จากในหลวงครับเป็นในนามพระราชธรรมาภรณ์ครับนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ท่าน มามรณภาพลงในวันที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับณโรงพยาบาลรามาธิบดีสิริอายุได้ แปดสิบหก ปี หกสิบหก พรรษาครับ นี่นะครับตามประวัติของท่านนะครับ พระเครื่องของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะโดยเฉพาะเหรียญจิ๊กโก๋เนี่ยครับตามประวัติก็เขาว่ากันว่าเหนียวมากๆครับเหนียวแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันเป็นเลิศรุ่นหนึ่งของท่านเลยครับจนเป็นที่ฮือฮากันมาแล้วครับแล้วก็มีประสบการณ์มาแล้วในอดีตครับเพื่อนๆปัจจุบันก็เป็นที่แสวงหานะหวงแหนกันมากครับเพราะว่าเป็นเหรียญจิ๊กโก๋นี่ต้นตำรับนี่ก็ต้องเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่เองเลยครับเพื่อนๆนะครับเป็นต้นตำรับเหรียญอีกเหรียญหนึ่งของเมืองไทยครับเพื่อนๆนี่นะครับ เอ่อตามประวัติการจัดสร้างนะครับก็ บล็อกแรกปี สองพันห้าร้อยหก เอ่อเป็น เจ้าคุณพระราชโมลีแห่งวัดโพธาเตียนนะครับซึ่งมีความสนิทสนมกับหลวงพ่อเงินมากนะครับ นะครับได้ได้เห็นว่าหลวงพ่อเงินนั้นได้สร้างคุณูปการไว้มากมายให้แก่วัดนะครับ โดยเฉพาะสิ่งปลูกสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ศาลาการประเรียนโรงเรียนวัดดอนยายหอมโรงเรียนมัธยมศึกษาพอเงินวิทยาคมครับทั้งยังสร้างสถานีอนามัยโรงพักสายตรวจสภ.เมืองนครปฐมจุดพักสายตรวจดอนยายหอมซึ่งสิ่งเหล่านี้จะจะมากประโยชน์หากไม่มีการดูแลรักษาให้ได้ให้ได้ใช้งานได้ดีย่อมต้องสิ้นเปลืองทุนทรัพย์ที่มิไม่ใช่น้อยครับ นั้นเพราะฉะนั้นในช่วงปี สองพันห้าร้อย ต้นๆครับ แล้วก็นะครับ ท่านเจ้าคุณกลัวว่าเมื่อสิ้นหลวงพ่อเงินแล้วทางวัดจะขาดแคลนเงินทุนในการดูแลสิ่งเหล่านี้จึงเสนอให้หลวงพ่อเงินตั้งมูลนิธิขึ้นมานั่นเองครับพร้อมกับนี้ก็จึงจัดสร้างเหรียญปั๊มขึ้นมาสักรุ่นหนึ่งเพื่อนำออกให้เช่าหาทุนตั้งมูลนิธิในคราวเดียวกันเลยครับก็เลยเป็นที่มาของเหรียญรุ่นนี้ครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเหรียญจิ๊กโก๋ใหญ่ครับ ท่านเจ้าคุณจึงรับอาสาเป็นแม่งานในการจัดสร้างโดยให้นายช่างแห่งกองกระสาบครับแกะแบบเหรียญปั๊มเหรียญกลมขึ้นมาสามขนาดคือเล็กกลางและใหญ่ครับ แล้วก็โดยมีโดยเมื่อกองกระสาบ ในฐานะโรงงานหลวงเป็นผู้สร้างเหรียญรุ่นนี้จึงออกมาทำออกมา สวยงามครับแล้วก็ได้เป็น ที่นิยมมาแต่เดิมเลยครับเพื่อนๆนี่ครับสมัยก่อนก็จะแยกเป็นเล็กกลางและใหญ่นะครับปัจจุบันเหรียญขนาดกลางนะครับก็กลายเป็นเหรียญเอ่อกลายเป็นเหรียญพิมพ์เล็กเป็นบล็อกอาสนะติดแทนไปนะครับเหรียญขนาดกลางนะครับบางท่านก็ยังเหรียญเอ่อยังเรียกว่า เอ่อเหรียญจิ๊กโก๋กลางอยู่นะครับบล็อกอาสนะติดนะครับส่วนจิ๊กโก๋เล็กนะครับเป็นบล็อกอาสนะลอยกลายเป็นบล็อกนิยมนะครับในบรรดาเหรียญจิ๊กโก๋เล็กนะครับส่วนบล็อกเหรียญจิ๊กโก๋ใหญ่นะครับ ก็ บล็อกเดิมนะครับจะมีแยกได้กันด้วยกันสี่บล็อกนะครับคือบล็อกเต็มนะครับคือบล็อกที่ไม่มีตำหนิเลยนั่นเองครับตัวรายละเอียดต่างๆด้านหลังคมชัดนะครับส่วนบล็อกบล็อกขาดนะครับครับก็เป็นบล็อกที่เริ่มมีการตำหนิในบล็อกแม่พิมพ์ขึ้นมานะครับคือด้านหลังตรงตรงนี้ครับเพื่อนๆนะครับ ตรงตัววอแหวนนะครับเพื่อนๆนี่ครับตรงวอแหวนเนี่ย ปลายวอแหวนเนี่ยจะเหลือครึ่งเดียวครับเหลือประมาณนี้ครับส่วนส่วนนี้จะหายไปครับเป็นบล็อกวอขาดครับ อีกอีกบล็อกคือบล็อกบล็อกวอขวาวอขาดนอนเนนขาดนะครับคือตรงปลายตัวนอนเนนนะครับตรงบริเวณนี้ครับด้านบนเนี่ยครับจะหายไปครับส่วนนี้ส่วนตรงกลางครับเรียกว่าบล็อกบล็อกวอขาดนอขาดครับแล้วก็บล็อกนิยมสุดนะครับ คือหายากสุดนะครับคือบล็อกนอแตกครับคือตรงคำว่านครปฐมครับมีจะมีรอยแตกร้าวขึ้นมาครับวิ่งแนวนี้วิ่งผ่านตัวนอนเนนอนหนูครับเพื่อนๆนี่นะครับ ครับ จะมีเส้นแตกใหญ่อยู่ครับบริเวณนี้ครับนี่ครับบล็อกนอแตกครับส่วนใหญ่บล็อกนอแตกเนี่ยวอจะขาดด้วยนะครับเพื่อนๆตัววอจะขาดด้วยครับนี่ครับ นี่ครับแยกแยกแม่พิมพ์กันนะครับและหลังจากนั้นก็พอหลังจาก เเสร็จ จำหน่ายหมดนะครับก็มีการสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะได้รับความนิยมนะครับ จำหน่ายอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ก็เรียกว่าบล็อก มูลนิธินั่นเองนะครับโดยบล็อกมูลนิธิเนี่ยเพื่อนๆครับด้านหลังเนี่ยคือเอาบล็อกด้านหน้าเนี่ยเอาบล็อกเดิมมาทำแต่ว่าบล็อกด้านหลังเนี่ยมันสึกหมดแล้วครับก็เลยเขียนรายละเอียดต่างๆขึ้นมาใหม่ครับจุดแตกต่างที่ชัดเจนก็คือตรงนี้ครับตรง คำว่า สองพันห้าร้อยหก นะครับบล็อกมูลนิธิเนี่ย ตัวหนังสือจะเป็นแบบ ตัวตัวเลขศูนย์นะครับจะเป็นแบบเลขศูนย์ตั้งครับเพื่อนๆถ้าถ้าเป็นบล็อกแรกนะครับบล็อกนิยมตัวเลขศูนย์จะเป็นรูปรีครับเป็นแนวนอนแทนครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็บล็อกหลวงพ่อแช่มก็เหมือนกันครับตัวเลขศูนย์จะเป็นเลขตั้งอย่างนี้เลยครับแล้วโดยที่ถ้าเป็นบล็อกมูลนิธิครับปลายเลขหกเนี่ยกลมๆนี้จะเป็นแบบแนวนอนครับเป็นรูปวงรีแนวนอนครับส่วนถ้าเป็นของ บล็อกหลวงพ่อแช่มเหรียญนี้ครับเห็นไหมฮะปลายปลายเลขตัวกลมๆของเลขเลขหกตัวนี้จะเป็นแนวตั้งแทนครับนี่ฮะจุดแตกต่างครับ นี่ครับเหรียญนี้เป็นบล็อกของหลวงพ่อแช่มนั่นเองครับบล็อกหลวงพ่อแช่มเอามาแจกจำหน่ายกันในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับเพื่อนๆนี่นะครับนะครับบล็อกด้านหน้าก็เป็นบล็อกเดิมนะครับเพื่อนๆแต่ว่า ความสวยงามก็จะลดน้อยลงไปนะครับเพราะว่า แม่พิมพ์ก็เริ่มสึกหรอนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะสังเกตง่ายๆนะครับคือรายละเอียดต่างๆความคมชัดเนี่ยจะสู้บล็อกนิยมบล็อกแรกไม่ได้นะครับสังเกตตรงหูเหรียญเนี่ยนะครับ หูของหลวงพ่อเงินเนี่ยครับจะติดไม่ค่อยชัดแล้วครับถ้าเป็นบล็อกแรกในตัวหูนี่จะชัดเจนเลยครับเพื่อนๆแต่ที่เจอบ่อยก็คือตรงนี้ครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นี่นะครับตรง อ่านี่ครับจะมีรอยแตกขึ้นที่บล็อกแม่พิมพ์นะครับบริเวณนี้ครับ นี่นะรอยแตกเห็นให้เห็นนะครับตรงนี้ด้วยครับด้านหน้านะครับมีให้เห็นครับนี่นะครับ บล็อกหลวงพ่อแช่มครับ กับบล็อกมูลนิธิครับจะมีรอยแตกตรงนี้ให้เห็นครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ แต่โดยภาพรวมครับตัวหนังสืออะไรต่างๆก็ยังคมยังลึกนะฮะลึกค่อนข้างคมชัดอยู่ครับเพื่อนๆนี่นะครับ ท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้ก็มาเปรียบเทียบกับผมได้นะครับ เอ่อจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งครับเพื่อนๆคือถ้าเป็นบล็อกหลวงพ่อแช่มเนี่ยครับหูเหรียญเนี่ยจะเป็นขยักสองชั้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ขยักชั้นหนึ่งแล้วก็มาตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็มาข้างล่างอีกชั้นหนึ่งครับนี่ครับ คล้ายๆแบบหูเน่าๆหน่อยครับเพื่อนๆนะครับบล็อกหลวงพ่อแช่มครับนี่ครับ นี่นะครับ มีสองขยักนั่นเองครับนี่นะครับ ตรงนี้ด้านบนนะครับผิวด้านบนของหูเหรียญนะครับนี่นะครับ แล้วก็ลดระดับลงไปตรงขยักนี้นะครับนี่นะครับขยักนี้ก่อนแล้วก็ไปขยักข้างล่างครับแล้วเราก็รูเจาะโดยทั่วไปรูเจาะจะเล็กนะครับก็เลยไม่เต็มนะครับเนี่ยรูเจาะจะเล็กครับ นี่นะครับ นี่ครับดูลักษณะ บล็อกของหลวงพ่อแช่มนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนด้านหลังก็จะเรียบเรียบร้อยนะครับงานจะเรียบร้อยรูเจาะจะเล็กๆครับนี่นะครับรูเจาะเล็กๆครับ นี่ครับ ภาพรวมนะครับภาพรวมก็เนื่องจากเป็นเหรียญปั๊มนะครับ เหรียญปั๊มก็ต้องมีความเรียบตึงคมชัดนะเห็นร่องรอยของแรงตึงแรงเนื้อโลหะมีความตึงนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ก็จะเจอน้ำยารักษาโลหะนะครับที่ทารักษาเนื้อโลหะออก นี่ครับจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยติดอยู่ครับถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับนี่ครับ นี่เหรียญนี้คือเดิมๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับตัวบริเวณใบหน้าครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับลักษณะใบหน้านะครับเพื่อนๆนี่นะครับท่านใดมีมาเปรียบเทียบกับผมได้นะครับนี่ครับใบหน้านะครับบริเวณหูนะครับนี่นะครับ ก็ยังมีความ ความชัดอยู่นะครับมีความลึกชัดอยู่ครับบริเวณ เส้นจีวรนะครับนี่นะครับจีวรนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเรียนช่วงแขนการประสานของมือนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ คำว่าโคกยายหอมก็ยังคมชัดอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับคมชัดอยู่นะครับผิวเรียบตึงนะครับไม่มีบวมเลยนะครับเพื่อนๆเรียบตึงไม่มีบวมเลยครับนี่ครับ ท่านใดมีลองเปรียบเทียบกับผมได้นะครับ นี่นะครับ เส้นขอบเส้นขอบที่เป็นเส้นในก็ยังคมชัดอยู่พอสมควรนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นรูปพัดยศชั้นพระราชนะครับตรงกลางเป็นยันนะทรหดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ อักขระขอมพุทโธยะนะครับพุทโธยะ นะครับ ยศพระราชธรรมาภรณ์นะครับวัดดอนยายหอมครับแล้วก็หลวงพ่อเงินครับ เอ่อเขาว่ากันว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านเป็นพระที่เคร่งมากๆนะครับเอ่อเงินหรือทองเนี่ยท่านจะไม่ไม่เก็บสะสมไม่เคยแตะเลยนะครับเอ่อพอบล็อกเขียนปีบอกว่าเป็นหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านชอบมากนะครับเพราะว่าท่านเป็นพระที่เอ่อจะ สมถะมากนะครับไม่ไม่ได้แตะต้องเงินของวัดเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับใครให้เงินท่านบูชาเนี่ยก็ท่านจะไม่รับเลยนะครับเพื่อนๆนะท่านจะไม่จับเลยนะครับหรือทองนะครับใครเอาเหรียญทองมาให้ท่าน เลงลงยันอักขระยันนี่ปกติท่านจะไม่ค่อยทำให้ครับนี่นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินครับนี่นะครับ ขอบคมชัดนะครับเป็นแท่งคมชัดนะครับนี่นะครับ ลักษณะร่องรอยของรอยเหยียบเหรียญมีให้เห็นนะครับเพื่อนๆนะรอยเหยียบเหรียญหยาบๆนะครับมีให้เห็นนะครับที่ ร่องรอยรอยเหยียบเหรียญหยาบๆมีให้เห็นนะครับรอยปิ้นนะครับเพื่อนๆตามมันธรรมชาติของมันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ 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 ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับนะครับที่ ต้นตำรับเลยครับเขาว่าเหรียญจิ๊กโก๋นี่ต้องหลวงพ่อเงินครับเพื่อนๆนี่นะครับ มาดูตัวตัดกันนิดนึงครับนี่ครับตัวตัดค่อนข้างตัดได้ละเอียดนะครับตัวตัดละเอียดครับ ของงานของกองกษาปณ์นะครับตัวตัดจะค่อนข้างละเอียดนะครับค่อนข้างละเอียด แต่แต่ว่าตัดก็ยังไม่ขาดนะครับเพราะเพราะเหรียญค่อนข้างหนานะครับขนาดเหรียญอยู่ที่เอ่อ สี่ สี่จุดสองเซนนะครับ สี่จุดสอง เซนถ้ารวมหูด้วยก็เป็น สี่จุดแปด เอ่อ สี่จุดหก เซนนะครับความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับประมาณ สองจุดเจ็ด มิลครับค่อนข้างเป็นเหรียญหนาพอสมควรครับเพื่อนๆนะเพราะว่าขนาดก็ค่อนข้างใหญ่ครับนี่นะครับ ตัวตัดนะครับยังตัดไม่ค่อยขาดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้ก็มาเปรียบเทียบกับผมได้นะครับ เป็นบล็อก หลวงพ่อแช่มครับเพื่อนๆนะครับก็บล็อกหลวงพ่อแช่มก็คาดกันว่าประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับก็ยังทันหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับแต่ด้านแต่ว่าตัวหนังสือยังเขียนว่า สองพันห้าร้อยหก ครับก็อยู่จัดอยู่ในทำเนียบเหรียญปี สองพันห้าร้อยหก เหรียญจิ๊กโก๋หลวงพ่อเงินครับ นี่ครับเพื่อน นี่ได้มาเหรียญหนึ่งก็เลยเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันดูนะครับนี่ครับท่านใดมีก็มาเปรียบเทียบกับผมได้ครับเหรียญเรียบตึงนะครับผมไม่มีบวมเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าครับนะฮะเหรียญรุ่นนี้ก็พบเจอทั้งเนื้อ นาคครับเนื้อเงินแล้วก็เนื้ออัลปาก้าครับเพื่อนๆนี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ